หลังกล้องเขานั่งกันแบบนี้ตลอด ขนาดลมยังลอดผ่านไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ นุ๊กปายนะคะ เวลาเขานั่งข้างหลังกล้องเนี่ย เขาจะนั่งแบบ ไหล่ชนกัน ไหล่ชิดกันน่ะ นั่งซ้อนกัน นั่งซ้อนกัน นั่งเบียดกัน เขาจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะทุกคน ชัดเจน แล้วเวลาคือเวลาเขาหยอกกันหรืออะไรเงี้ย ก็คือน้องปายอ่ะเขาจะไม่หลบนะ เขาไม่ค่อยหลบ ไม่ค่อยหลบน้องนุ๊กหรอก นะ เขาก็เหมือนเป็นการความเคยชินเนี่ย เวลานั่งทุกคน โต๊ะจะยาวแค่ไหน เขาก็แคบอ่ะ เขาก็ชิดติดกันอยู่อย่างนั้นแหละเนี่ย ดูเอา ติดทนยังสู้นุ๊กธนดลไม่ได้เลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย แขนชนแขน ไหล่ชนไหล่ เนี่ย กว้างอยู่นะ แต่ก็เขาก็จะแบบเนี้ย ก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย อันนี้งานคอนเมื่อคืนก่อนนะเนี่ย ดูนี่ ไหล่ชนกัน ไหล่ชิดกัน ไม่ว่าไปงานไหน ไม่ว่าอะไร ถ้าเกิดอยู่ห่างกันปั๊บก็ชะเง้อชะแงอยู่นั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม แขนชนกัน ไหล่ชนกัน น่ะ เห็นไหมทุกคน นี่แหละคือความฟินของ FC นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ